สวัสดีครับ <coughs> มาติดตามบทวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลกันในค่ำคืนวันนี้นะครับผม วันนี้นะครับเป็นวันพุธนะครับวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมนะครับ รายการหลักๆวันนี้นะครับก็จะคงเป็นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับก็จะเป็นรอบ เพย์ออฟนะครับผมก่อนที่จะเข้าสู่ รอบลีกสเตจนะครับที่เป็นโฉมใหม่ของรายการนี้นะครับผม วันนี้มีสี่คู่นะครับแต่ว่าผมจะคัดมาสองคู่ด้วยกันนะครับไปดูคู่แรกก่อนเลยแล้วกันนะไปดู เกมระหว่างเซลติกเจอกับคารัตอามาตี้นะครับ เซลติกนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นขาประจำอยู่แล้วนะครับในการเล่นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะแล้วก็ ที่ผ่านมาตอนนี้เนี่ย เปิดฤดูกาลมาสามเกมนะครับจากทุกรายการ ฟอร์มดีมากนะครับชนะมาทุกเกมเลยแล้วก็ยิงไปถึงเจ็ดประตูนะครับก็ต้องบอกว่า ตามคาดนะก็คือเป็นทีมใหญ่ของสกอตแลนด์แล้วก็ผลงานค่อนข้างดีด้วยนะครับ ส่วนคารัตอามาตี้ครับมาจากคาซัคสถานนะครับผลงาน รอบก่อนครับผ่านด่านสโลวานบาติสลาวามาได้ก็ถือว่าเซอร์ไพรส์เหมือนกัน นะครับผมแต่ว่าจริงๆภาพรวมเนี่ยผลงานก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีก็จริงแต่ว่าถ้าวัดกันปอนด์ต่อปอนด์กับทางฝั่งเซลติกต้องบอกว่าอ่ายังห่างกันหลายขุมนะทั้งเรื่องของ คุณภาพนักเตะนะครับมาตรฐานของฟุตบอลแล้วก็เรื่องของประสบการณ์ในยุโรปด้วยนะครับคือส่วนใหญ่เนี่ยคาอิรัตเนี่ยก็มาไม่ค่อยได้ไกลขนาดนี้นะครับผมวันนี้มีแววว่าจะถึงทางตันแล้วเพราะว่าเจอกับทีมที่แข็งแกร่งกว่ามากๆอย่างเซลติกนะครับแล้วก็ ไปเยือนก่อนด้วยนะเพราะว่าเกมนี้เซลติกด้วยความที่ ตัวผู้เล่นเนี่ยยังเหมือนเดิมยังเป็นตัวหลักเมื่อปีก่อนนะส่วนใหญ่นะครับก็เชื่อว่าเกมนี้ ด้วยความที่เกมรุกจัดจ้านยิงประตูได้มากๆอยู่แล้วเชื่อว่าเกมนี้เนี่ยทีมเยือนไครัตน่าจะต้านทานได้ลำบากอยู่นะเพราะว่าเกมนี้สกอร์อาจจะขาดลอยได้เลยนะ เพราะว่ามีโอกาสถึง สามศูนย์ สี่ศูนย์ ได้เลยเซลติกเป็นฝ่ายชนะนะครับผม <coughs> ส่วนอีกคู่หนึ่งไปดูกันที่เฟเนบาเช่เจอกับเบนฟิก้านะ คู่นี้ต้องบอกว่าสูสีแล้วก็น่าจะสู้กันสนุกเลยนะเพราะว่าเป็นสองทีมใหญ่จากทางตุรกีแล้วก็โปรตุเกสนะครับ เฟเนบาเช่เนี่ยอ่าคือช่วงหลังเนี่ยมาเล่นรายการนี้ไม่ค่อยจะบ่อยเท่าไหร่นะส่วนใหญ่ก็คือจะอยู่แค่รอบคัดเลือกนะครับ อย่างปีก่อนก็ ตกรอบไปเพราะอ่าทางฝั่งของ ลิวนะครับที่แพ้ไปในรอบนี่แหละรอบนี้เลยรอบเพย์ออฟนะครับแล้วก็ปีนี้เล่นรอบที่แล้วมาเจอกับเฟียนูร์ดนะครับก็เอาชนะมาได้ด้วยสกอร์รวม อ่าหกประตูต่อสี่นะครับก็ถือว่ามาได้ดีกว่าปีที่แล้วนะครับ วันนี้เล่นได้เปรียบครับอ่าเล่นในบ้านก่อนก็ค่อนข้างได้เปรียบนะในเรื่องของอ่าสภาพแวดล้อมนะครับแล้วก็ปีนี้ อ่าทีมของมูรินโญ่ครับก็มีการเสริมทัพมาใหม่ เยอะเหมือนกันนะครับตั้งแต่หลายๆคนที่ ไปจากทีมก็อายุโรยลากันแล้วแล้วก็ย้ายไปเล่นในลีกอื่นกันบ้างนะครับแต่ว่าเบนฟิก้าก็เป็นทีมที่จะบอกว่า เป็นขาประจำจริงๆครับในการเล่นรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะแล้วก็ ปีนี้ออกสตาร์ทมาแล้วฤดูกาลใหม่ สี่เกมชนะทุกเกมนะคือผลงานดีนะครับต่อยอดมาจาก ฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพเลยนะในเรื่องของเกมรับก็ดีเกมรุกก็จัดจ้านวางผลได้นะครับเป็นทีมที่อันตรายทีมหนึ่งเป็นทีมที่ทีมใหญ่เอาชนะได้ไม่ง่ายเลยนะครับเพราะว่าเกมนี้โอเคแต่เฟเนบาเช่อาจจะได้เปรียบในเรื่องของการเฝ้าบ้านแต่ผมคิดว่าภาษีของทีมเยือนก็ดีไม่แพ้กันนะเพราะว่าเกมนี้ ผมว่าเบนฟิก้าลุ้นได้ทั้งมุมเสมอแล้วก็ชนะนะครับถ้าตัดสินกันที่เรื่องของข้อเด็ดขาดเรื่องของระบบทีมผมจะมองว่าเบนฟิก้าค่อนข้างจะลงตัวมากกว่าในหลายๆจุดเนี่ยเพราะว่าเกมนี้อย่างน้อยเบนฟิก้าไม่น่าแพ้นะครับผม อ่ะสรุปนะครับสองคู่วันนี้ในเรื่องของทัศนฟุตบอลประจำวันนะครับผมมองว่าวันนี้ อ่าคู่แรกเซลติกเจอกับคานาดามาตี้น่าจะชนะได้สบายๆแล้วก็น่าจะชนะขาดเผลอๆถึงสามลูกสี่ลูกด้วยนะครับส่วนอีกคู่หนึ่ง เฟเนบาเช่กับเบนฟิก้าเนี่ยสูสีกันนะแต่ผมคิดว่าเบนฟิก้าเก๋ากว่า อ่าระบบทีมดีกว่าทุกอย่างลงตัวมากกว่าอย่างน้อยเชื่อว่าเกมนี้ มีทั้งมุมเสมอกับชนะไม่น่าถึงขั้นแพ้นะครับผมอ่ะและนี่ก็เป็นบทวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลที่คัดมาฝากกัน สวัสดีครับ